1 จานนะ จบครบทุกเทศกาล <laughs> นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูจากไก่ทอดแบบง่ายๆนะคะ วันนี้ค่ะกานจะชวนมาทำไก่ทอดซอสน้ำปลาแซ่บๆกันจ้า กินเป็นเมนูกินเล่นได้ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่จะจัดนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับกานช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วันนี้การใช้ปีกไก่บนค่ะ แต่การจะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ ในส่วนของไก่ใช้ได้ทุกสัดส่วนเลย ใครชอบกินส่วนไหนจัดมาเลยจ้าค่ะ ล้างทำความสะอาดค่ะ วิธีการล้างการจะเคล้าแป้งมันกับเกลือค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดหลายๆรอบนะ นี่ผึ่งให้สะเด็ดน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ ครึ่งกิโลกรัมค่ะ การเตรียมไว้นะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาหมักไก่กันแบบง่ายๆเนาะ ก็เอาไก่อะค่ะ ใส่ กระมัง การก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ สักประมาณ 2 ช้อน เมนูนี้สามารถทำแบบว่าทำปุ๊บกินปั๊บได้เลย ไม่ต้องใช้เวลาหมักนานมาก ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ การจะหมักซีอิ๊วขาวกับน้ำมันพืชนะ น้ำมันพืชจะช่วยให้ไก่มันมีความชุ่มชื้น แล้วก็เคล้าทุกอย่างค่ะ ให้เข้ากัน เอาค่ะ นี่หมักไก่กับน้ำมันพืช แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวมันจะมีส่วนช่วยทำให้ไก่มีความนุ่ม นอกจากมีรสชาติดีแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ พอเวลาก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ การก็จะเอาคลุกแป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ที่เรามีอยู่ในครัวเรือน เนี่ยค่ะ ประมาณ 1 ช้อน แล้วก็คลุกเลยค่ะ คลุกแป้งแห้ง นี่ให้พอเคลือบๆ ไม่ต้องเยอะนะ ในส่วนของแป้งอะค่ะ เอาแค่ว่าพอเคลือบๆนี่แหละ แค่นี้เลยบอกเลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของไก่นะ แล้วก็ในส่วนของซอสน้ำปลาแซ่บอะค่ะ เดี๋ยวเราไปทำหน้าเตากันเลยจ้า ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ จ้า มาทอดไก่กันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับทอด ค่ะ นี่นะคะ ไก่ที่การหมักกับซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช แล้วก็คลุกแป้งแห้งไว้ นี่เราไม่ต้องหมักไว้นานเนาะ ค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันทีนี้จะมาทอดแล้วค่ะ จะกินแล้ว <laughs> เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ วอร์มให้น้ำมันพอร้อนค่ะ แล้วก็ลดไฟลง เหลือไฟกลางๆ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ เราก็จะเอาไก่อะค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่เอาไก่ใส่ลงไป กระจายกระจายให้ไก่เต็มน้ำมันเนาะ ไก่ลงน้ำมันปุ๊บ อย่าไปคน แล้วก็ตีมือตัวเอง ชักมือตัวเองออกมาก่อน <laughs> เก็บมือไว้ก่อนค่ะ แล้วทีนี้เราก็ทอดไฟกลางๆไปจ้า ทอดมาสักพัก เริ่มได้กลิ่นความหอมนะ มาค่ะ มากลับด้านไก่กัน นี่ เห็นไหม ไก่มันก็จะมีความแบบเหลืองๆแล้วนะ แต่มันยังไม่ได้ที่ ค่ะ นี่ค่ะ พอมันเริ่มแบบมีกลิ่นหอมแล้วมีสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ อยากจะให้สีสันมันสวยงาม คนขยับ เรื่อยๆ เนี่ยเริ่มใกล้ได้แล้วนะ สีสันสวยเลยเห็นปะต้องทอดให้ออกกรอบๆนะ ให้เหลืองเต็มที่เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเคลือบซอสกัน สีเหลืองทองกรอบ ยังไม่จบแค่นี้นะจ๊ะ ไก่สีเหลืองทองประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่จะตักไก่ขึ้นนะ ไม่อยากให้ไก่อมน้ำมันมากจนเกินไปจ้า เร่งไฟแรงสุดๆเลยค่ะ นี่ของการสีนี่ต้องทอดให้ได้สีประมาณนี้นะคะ น้ำมันเดือดเดือดจัดๆร้อนๆเลยค่ะ ตักขึ้นจ้า เนี่ยไก่มันจะอมน้ำมันแบบน้อยมาก ตักไก่ขึ้นค่ะ นี่เห็นไหมเห็นอะไรไหมเอ่ย ไก่มีสีสวยงามมากเลย สีเหลืองทองสวยเลยอะแล้วก็มีความหอม ชวนกินสุดๆเลยค่ะ ไปค่ะ อย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวกานจะพักไก่ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เทน้ำมันออกค่ะ เหลือไว้ก้นกระทะแค่นิดหน่อยพอนะคะ กระทะยังมีความร้อนอยู่ ยังไม่ต้องติดแก๊สนะคะ เสร็จแล้วกานจะใส่น้ำตาลค่ะ ใครมีน้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำตาลมะพร้าว ใครมีน้ำตาลทรายใส่น้ำตาลทราย การใช้น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ2ช้อน ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะ สักประมาณเนี่ย ประมาณ2ช้อนค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปสักประมาณ3ช้อน หลายคนสงสัยแล้ว มันจะแซ่บยังไง นี่แหละจ้าค่ะ ติดแก๊สค่ะ ใช้ไฟกลางๆ เคี่ยวค่ะ เคี่ยวน้ำซอสก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายจ้ะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อน ชิมค่ะ ยังไม่โอเคเท่าไหร่ เติมน้ำตาลทรายสักอีกประมาณ1ช้อนชา อย่าให้มันเค็มมาก <laughs> แล้วมันก็ไม่ได้หวานมากเนาะ นี่ค่ะ ก็เคี่ยวให้รู้สึกว่า น้ำซอสมันข้นหนืดขึ้นมาสักเล็กน้อย ไม่ต้องให้ข้นหนืดมากนะคะ ค่ะ ระหว่างที่น้ำซอสกำลังเดือดๆเนี่ยค่ะ เรามาเพิ่มความแซ่บกันค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นซอสน้ำปลาแบบแซ่บๆกันจะใส่พริกป่นลงไปค่ะ สักประมาณ1ช้อนชา อันนี้แล้วแต่ความแซ่บนะคะ นี่บอกแล้วค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปจ้า พอละ เดี๋ยวลูกจะกินไม่ได้ <laughs> ปรับได้ตามความชอบนะคะ ในส่วนของรสชาติ ในส่วนของน้ำปลา ในส่วนของพริกป่นอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยเห็นไหมเป็นซอสน้ำปลาแบบแซ่บๆหอมหอมกลิ่นน้ำปลา หอมกลิ่นพริกป่นนะ โชยมากเลย นี่ ค่ะจะให้มันมีความหนืดๆขึ้นมา นี่มันก็จะเป็นน้ำซอสแบบนี้นะ ค่ะไก่ทอดที่พักสะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ให้มันมีความหนืดประมาณนี้ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ เบาแก๊สลงค่ะโอ้กระทะก็หมุนดีๆค่ะแล้วก็ใส่ไก่ค่ะลงไปเคลือบเลย นี่ประมาณนี้จ้า ปิดแก๊สจ้าพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้าไก่กรอบทอดเคลือบซอสน้ำปลาแบบแซ่บๆนะคะไม่ใช่ไก่ทอดเกาหลีนะจ๊ะนี่เลยค่ะไก่ทอดแบบไทยๆสูตรบ้านๆค่ะอร่อยไม่แพ้ไก่ทอดเกาหลีเลยจ้า นะคะอีกหนึ่งรสชาติค่ะนี่เลยค่ะอร่อยไม่แพ้ไก่ทอดเกาหลีเลยนะคะทำง่ายมากๆเลยไก่ทอดแบบไทยๆอร่อยแซ่บแบบบ้านๆจ้าลองทำกันดูนะคะเป็นอีกหนึ่งจานที่ติดอกติดใจแล้วก็ที่สำคัญค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะจะจัดเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้แล้วแต่ใจสั่งจ้านี่เลยค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ